พุทธบูชา เตชะวันตา ธรรมบูชา เตชะวันตา สังฆบูชา เตชะวันตา ยาติมิคเม ลาตาชานิโม สัพพะทานิโย สัพพะโสตถี ภวันตุเต สาธุ นั่งลำยืนค่ะ พี่น้องเอ๋ย กาฬสินธุ์กำดินดำน้ำสุม ป่ากุมบอนคือแค่แกงหาง ป่านางบอนคือขางฟ้าลัน จักกะจันห้องป่านฟ้าลวงบน แตกจนจนคนปีบโฮแซว กาฬสินธุ์มีสุแนว แอนระบำลำฟอน อ่อนซ่อนแท กาฬสินธุ์ เชิญเที่ยวกาฬสินธุ์ค่ะ เป็น cover dance นักท่องเที่ยวสามารถเต้นได้นะคะ
ไปบ่ละไปหาละเมืองกาฬสินธุ์ ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาว เบิ่งความงามวิถีผู้ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำ เย็นชุ่มฉ่ำศูนย์รวมดวงใจ กราบพระธาตุยาคูแล้วไป สักการะพญาชัยสุนทร